ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้ ขอให้ไปหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้อง มื้อแลงกะจะมีข้ามแม่น้ำโขงเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นตำไทย ตำน้อย ตำลาว สารพัดตำเนาะค่ะ บ่ว่าพี่น้องจะซื้อตัวใดกะขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างเนาะค่ะ บุญมื้อนี้กะขอให้ไปหนุนดวงเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภอยู่วัดหลวงพี่แซมเนาะค่ะพี่น้อง จังหวัดชลบุรี พนัสนิคมเนาะค่ะ อาจจะเว้าติดเว้าขัดแหน่กะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำพญานาคเนาะค่ะ ถ้ำท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ ปู่มุจลิน แล้วก็ปู่องค์ดำเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะแพนกล้องให้เบิ่งกุฏิหลวงปู่สวงเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนั้นก็จะเป็นสถานที่ประดิษฐานรูปลักษณ์ขององค์หลวงปู่สวงเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรมาเมื่อกี้เนาะค่ะ กะอยู่นี่ตั้งแต่ต้นเดือนยันจะสิ้นเดือนแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าได้บารมีหลวงปู่เนาะค่ะ ในเรื่องทุกอย่างแหละที่ข้อยตั้งจิตอธิษฐาน มันกะประสบความสำเร็จรวดเร็วทันใจ แล้วกะทันตาเห็นเนาะค่ะพี่น้อง เฮาศรัทธาด้วยใจที่บริสุทธิ์เนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดเฮาก็ได้ในสิ่งที่เฮาต้องการอยู่แล้ว ใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะ เฮาจะได้ในสิ่งที่เฮาต้องการก็ต่อเมื่อบุญบารมีเฮาพร้อมเนาะค่ะ ทำบุญสร้างบารมีให้ตัวเองค่ะพี่น้อง ตายไปเอาไปได้แค่บุญกับบาปค่ะ ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้มีตัวเลขโชคลาภให้ดอกพี่น้อง เพราะว่าอาทิตย์หน้านี่ก็จะเดินทางเนาะค่ะ ไปจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นอาทิตย์หน้าแม่นละ อาทิตย์นี้เนาะค่ะ ขออภัยเด้อ จำผิดพี่น้อง อาทิตย์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ เจี๊ยบก็จะเดินทางไปทำบุญจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะค่ะ ถ้าบ่มีเหตุการณ์อิหยังให้กลับบ้านแบบเร่งด่วนเนาะค่ะพี่น้อง วันที่ 11 เนาะค่ะ 11 10 11 เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะทำบุญใหญ่เนาะค่ะ อยู่วัดที่เจี๊ยบนับถือเนาะค่ะ วัดปู่เพ็งเนาะค่ะ วัดภูด่านใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสได้กลับสิ้นเดือนเร็วๆนี้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง คือทำบุญใหญ่เนาะค่ะ ผู้ใดที่อยากร่วมทำบุญถวายผ้าไตรกะทักไปในช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะช่องทางสีน้ำเงินเนาะค่ะพี่น้อง ทักไปได้ค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่อยากร่วมทำบุญสร้างบารมีนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ตัวเลขโชคลาภก็บ่ได้ให้คือแต่กี้เนาะค่ะพี่น้อง ให้ไปบ่ถืกกะสิเฮ็ดให้พี่น้องเป็นทุกข์เนาะค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องทำบุญสร้างบารมี แล้วก็เบิ่งความสวยงามตามวัดวาอารามดีกว่าเนาะค่ะ ตัวเลขโชคลาภกะ กะแล้วแต่วาระโอกาสไปโลดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าให้ไปมันก็หลุดแล้วเนาะค่ะ งวดหนึ่งตั้งแต่ปีใหม่มามันก็หลุดแล้วเนาะ งวดว่างหั้นก็ถือว่าหลุดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ปีใหม่มาก็หลุดละงวดหนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนั้น ก็เลยบ่ได้มาให้เนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญดีกว่าค่ะ พาทำบุญดีกว่าเพื่อความสบายใจเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีบุญเนาะค่ะ บ่จำเป็นต้องเอาตัวเลขโชคลาภนำเจี๊ยบหรือนำข้อยดอก บ่ต้องเอานำไผ ถ้าเฮามีบุญ เฮาหยิบลอตเตอรี่ตัวใดก็ออก ซื้อเลขตัวใดมันก็ถืก นอกจากว่าเฮาบ่มีบุญแค่นั้นล่ะ บุญเฮาต้องเฮ็ดด้วยโตเฮาเองเนาะค่ะ มันบ่มีไผใจดีอนุโมทนาสาธุบุญให้เฮาทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญให้เจ้าของเท่านั้นค่ะ ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตเฮาเปลี่ยนเนาะค่ะ ชีวิตเฮาจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือบ่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับโตเฮาเนาะค่ะ บ่เกี่ยวกับไผเนาะค่ะพี่น้อง อย่าเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นภาระให้โตเฮาเองเนาะค่ะพี่น้อง อย่าเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นภาระให้โตเฮาเองเนาะค่ะพี่น้อง จะใช้ชีวิตแบบง่ายขึ้นเนาะค่ะ ปล่อยวางอย่างเดียว คุมื้อนี้เข้าวัดก็พยายามปล่อยวางเด้ข้อย แต่บางเรื่องก็ปล่อยบ่ได้ แต่ก็พยายามปล่อยเนาะค่ะ ถ้าเฮาถือไว้มันก็สิหนักเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง อย่าเอาปัญหาชีวิตของคนอื่นมาเป็นภาระให้ชีวิตครอบครัวหรือชีวิตเฮาเนาะค่ะ เขาจะมีอยู่มีกินหรือจะอดจะอยากบ่เกี่ยวกับเฮา ถ้าคนขยันบ่มีทางอดตาย ให้คิดแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยผู้หนึ่งล่ะ ซ่อยเหลือคนละแบบ จั่งใดล่ะ ซ่อยแบบจนเขาลืมตาอ้าปากได้ ผลตอบแทนที่ข้อยได้รับมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นในทางลบเนาะค่ะพี่น้อง คุมื้อนี้ก็เลยคิดใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ข้อยก็เข้าวัดก็ได้หลายอย่างเด้พี่น้อง ในการที่เฮาเข้าวัด ได้ทั้งปล่อยวาง ได้ทั้งสติในการใช้ชีวิตเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นล่ะ เดี๋ยวไปวัดเดิมบางเนาะค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะค่ะ อาทิตย์นี้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงให้กลับบ้านจังหวัดอุบลอย่างเร่งด่วนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็จะพาลูกชายเทวดาไปผ่าตัดแขนเนาะค่ะพี่น้อง นักซิ่งหลายเนาะ เลือดวัยรุ่นมันแฮงเนาะค่ะ ลูกบ้านใดก็คือสิบ่ลื่นกันปานใดเนาะ แต่คันลูกบ้านข้อยนี่ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เด็กน้อยอายุ 15 16 นี่ เลือดมันกำลังแรง ลูกชายข้อยเนาะค่ะ ผู้ใดที่ติดตามคลิปข้อยเนาะ ก็น่าจะเห็นว่าน้องไปดามเหล็กแขนไว้เนาะค่ะพี่น้อง พารถล้ม ซิ่งมอเตอร์ไซค์หลาย ลูกเทวดา เดี๋ยวต้องรอเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบก็บอกแม่เจี๊ยบพาน้องไปโรงพยาบาลเนาะค่ะ มาเบิ่งอีกทีว่าหมอจะนัดผ่าเอาเหล็กออกมื้อใดเนาะค่ะพี่น้อง ดามกระดูกซื่อๆดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ผ่าพี้เกือบครึ่งแขนล่ะ นั่นล่ะ เด็กซิ่ง ลูกชายเทวดาคือเพลงเขาว่า พาทำบุญค่ะพี่น้อง แต่บางเทื่อข้อยก็บ่ได้มีโอกาสถ่ายคลิปเนาะ ข้อยก็ขี้คร้าน เอาง่ายๆ บางเทื่อข้อยขี้คร้าน แต่บางคนก็ถามเข้ามาว่าคือบ่เห็นลงคลิปโน่นนั่นนี่เนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ขี้คร้านแหน่เนาะค่ะพี่น้อง หลายๆ อย่างนั่นล่ะ มันยุ่งมันยาก บางเทื่อเฮาก็เมื่อย เฮาก็บ่ได้ถ่าย ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง ก็ถ้ามีตากล้องก็ขยันเนาะค่ะ ถ้าบ่มีตากล้องก็ขี้คร้านแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นถ้ำท่านปู่พญานาคราช เคยพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งดูแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไหว้หลวงปู่สวงแล้วเมื่อกี้เนาะค่ะ จะพาไปไหว้สักการะถวายผ้าหลวงปู่ยิ้มเนาะค่ะ หลวงพ่อยิ้มเนาะค่ะพี่น้อง รอแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเบิ่งอยู่พี่น้องว่าฝนมันสิตกบ่ เพราะว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนาะค่ะ ขอพึ่งบารมีหลวงปู่สวงเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จจากนี้ก็จะไปสักการะปู่นิลพัฒน์นาคราชเนาะค่ะ แล้วก็แม่ย่ามณีจันทา แล้วก็ท่านแม่โสมาเนาะค่ะ อยู่วัดทอใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าขยันเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะ บ่มีหยังให้ค่ะ นอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุในทุกๆ บุญเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องจะซื้อเลขหยังก็ขอให้มากด้วยโชคลาภเนาะค่ะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ มีเงินใช้หนี้ใช้สินเด้อพี่น้อง รวยกันเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ เดี๋ยวขอโตไปไหว้หลวงพ่อยิ้ม แล้วก็ไปถวายผ้าไตรหลวงพ่อยิ้มเนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุอีกครั้งค่ะพี่น้อง